สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย เทศบาลตำบลบางปู จัดงาน อเมซิ่ง บางปู ชวนยูมาสาดสืบสานประเพณีสงกรานต์เทศบาลตำบลบางปูนำโดยนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู จัดกิจกรรมงาน อเมซิ่ง บางปู ชวนยูมาสาดขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์สัมผัสประสบการณ์ความสนุกสนานให้เต็มที่เล่นน้ำอย่างปลอดภัยมีความสุขกับปีใหม่ไทยณสำนักงานเทศบาลตำบลบางปู โดยภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ประกอบไปด้วยเวทีรอง มีการละเล่นหมากรุกคน ศิลปะการแสดงท้องถิ่นที่สืบทอดสู่เยาวชนลูกหลานชาวบางปู การแสดงศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมนันทนาการ การเต้น cover และการแสดงดนตรีแสงสีเสียงจากเยาวชนลูกหลานชาวบางปู อิ่มอร่อยกับอาหารท้องถิ่นจากร้านค้าในชุมชนกว่า ห้าสิบ ร้านสำหรับเวทีหลักมีกิจกรรมสรงน้ำพระ สิบเอ็ด วัด ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามด้วยการสรงน้ำพระขอพร กิจกรรมสำหรับโซนเล่นน้ำชุ่มฉ่ำไปกับบางปูปาร์ตี้ โดยดีเจฟิลฟี่และ เอ็ม ซี บี ทู การแสดงคอนเสิร์ต อเมซิ่ง บางปูชวนยูมาสาดโดยศิลปินนักร้องสาวเสียงเท่ซานินิพาพร ส่วนเวทีรองมีการละเล่นหมากรุกคน ศิลปะการแสดงท้องถิ่น สืบทอดสู่เยาวชนลูกหลานชาวบางปู การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงเต้น cover และดนตรีแสงสีเสียง จากเยาวชนลูกหลานชาวบางปู ทั้งนี้เทศบาลตำบลบางปู มุ่งหวังเพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่ต่อไป สร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เทศบาลตำบลบางปูเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ชุมชน
ผู้ชายไม่เกี่ยวว่าไงความเอาไปความหัวความลงจุด
ตอนเย็นวันนี้เริ่มตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะครับ เรามีกิจกรรมที่เป็นเรื่องของการ entertain แต่ว่าก็ไม่ได้ entertain อย่างเดียวนะครับ เป็นเรื่องของการสาดน้ำอย่างเล่นน้ำรดน้ำเล่นน้ำกันนะครับ โดยมีศิลปินต่างๆ มากมายนะครับ ในวันนี้นอกจากนั้นนะครับ วันนี้เรายังมีอีกหนึ่งเวที ซึ่งเป็นเวทีสำหรับเยาวชน เป็นลูกๆหลานๆของพวกเรามาโชว์ให้ดู ไม่ว่าจะเป็น cover dance นะครับ หรือว่าจะเป็นหมากรุกคน การสืบสานประเพณีที่ดั้งเดิมโบราณนะครับ ของพวกเราชาวบางปูที่มีอยู่นะครับ ตอนเย็นก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มเยาวชน กลุ่มเอ่อกลุ่มที่ออกมาเล่นสงกรานต์กันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นมีทั้งสองภาคส่วนนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย